อุ้ย นี่ครับค่ะ ซื้อสอบแน่เอาด้วยนี่ขายยังไงนี่
ห้าร้อย
ด้วยนี่ได้ด้วยนี่ ขายร้อย อุ้ยคุ้มคุ้ม เอา มีค่ารับรับ ไม่ค่าไม่ค่า ขายยังไงนี่
ตามป้าย
ตามไป
อืม
ตามไป เอา ตามไปตามไป
ก็ยี่สิบสองนะ โอ้ยพ่อได้ดิ
นี่ครับค่ะ ซื้อใครเนี่ยขายยังไง
ตามป้ายเลย
ตามไป ตามไป ตามไปตามไป อุ้ย เอา
ห้าร้อย
เอาไว้
เออ
เดี๋ยววะ
<laughs> งงยังเดี๋ยวนี้ไปแล้วค่ะมันอยู่นี่
เดี๋ยววะ รับ ห้าสิบ ห้าร้อย นี่ค่ะไม่ค่ะซื้อใครได้นี่ ได้ฟรีได้ฟรีมือนี้ไม่ได้เสียเงินจักบาท เอาฟรีเลยมือนี้
หยุด
ยัง
เบิ่งป้ายก่อน สิมาฟรีฟรียัง
เฮ้ย
หกร้อยจ่ายมา
หกร้อย
อ่าจ่ายมา นี่ตามไปตามไปเร็ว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 
โอ้
เฮ้ย
ยังวะ ใครใครไหนใคร
ตามไป
ตามไป ตามไป เอาเอา สิบบาทสิบบาท นี่ครับค่ะใครใครไหนนี่
ร้อยเดียว
ร้อยเดียวตี ร้อยเดียวคุ้มจังวะ เอา ร้อยเดียว เอาลงมาอย่างเหนียว
ร้อยหนึ่ง
ยัง
ร้อยหนึ่ง เออ ขอบคุณนะ
ยังวะ โอ้ นี่ครับค่ะ ซื้อใครได้นี่ใครอะไรนี่
ห้าร้อย
ห้าร้อย อุ้ยห้าร้อยคุ้มเอาทั้งสองแผงกันละ ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย ห้าร้อยคุ้ม
ปะค่ะ
ฮะ
เอาทั่วนะถุงเท่าไหร่
ถุงละร้อย
เอา
เอา ก็ขายไปทุ่งเดียววะ หายไปใส่ทุ่งนึงเนี่ย โอ้ย
ไข่เด้อไข่
โอ้ไข่ไหม เอาเอาแพงนึงเด้อ
ร้อยเดียว
เอาแพงนี่
จ้า
ร้อยเดียว
อ่ะ
โอ้ยเราเดียว
กินไข่นี่ละเอา ร้อยเดียวแพงนี่ละ แพงนี่งามสุดแล้ว นี่กระเป๋าวะนี่กระเป๋าเฮียไหม
บอกไม่เห็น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 
โอ้ยเฮ็ดจังได๋เนาะมันนี่ใส่เงินใส่ซื้อน้ำมันใส่รถเนี่ย
เอ้า
ฮะ
ไปเออไปเลย
ให้ติ
เออให้ให้ให้
โอ้ยคือใจดีเดี๋ยววะ
ว้าย เอ๊ะกระเป๋าเงิน
เอา เอาก็มีแต่ใบไม้วะ โอ้ยเฮ้ย หายไปใส่ละเงิน โทรศัพท์ก็หายโอ้ย